เดินทางกันมาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะ บทที่ 6 ค่ะ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ เพื่อการประกอบการเพื่อสังคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างหลังจาก 5 บทที่ได้เรียนเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์กันไปแบบจุกๆฉ่ำๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวบทที่ 6 เนี่ยค่ะจะเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ จะเรียนในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ รูปแบบการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ ความสำคัญและประโยชน์ของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ รวมไปถึงกระบวนการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์กันก่อนนะคะ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ คือกระบวนการที่ใช้คาดการณ์ความต้องการด้านทรัพยากรมนุษย์ขององค์กรนะคะ อันจะส่งผลถึงการกำหนดวิธีการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร และการตอบสนองต่อปัจจัยแวดล้อมตั้งแต่ก่อนบุคคลเนี่ยเข้ามาร่วมงานกับองค์กรนะคะ ขณะปฏิบัติงานอยู่ในองค์กรจนกระทั่ง ต้องพ้นออกไปจากองค์กรนะคะ เพื่อให้องค์กรเนี่ยใช้เป็นแนวทางปฏิบัติและเป็นหลักประกันว่าองค์กรเนี่ยจะมีบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างเพียงพออยู่เสมอนะคะ ตลอดจนเพื่อให้บุคลากรเนี่ยมีคุณภาพชีวิตการทำงานที่เหมาะสม สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสอดคล้องกับวัตถุประสงค์รวมขององค์กร โดยมีเป้าหมายสำคัญค่ะ เพื่อประสิทธิภาพความมั่นคง และการเจริญเติบโตขององค์กรนะคะ บุคลากรรวมไปถึงสังคมนั่นเองค่ะ ทีนี้องค์ประกอบ นะคะของ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ จะมีองค์ประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ก็คือกระบวนการนะคะ กระบวนการเนี่ยจะเป็นการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ เป็นกระบวนการที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยผู้ที่มีหน้าที่วางแผนด้านทรัพยากรมนุษย์เนี่ยต้องการเก็บข้อมูลศึกษาวิเคราะห์ วางแนวทางปฏิบัติ ตรวจสอบปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงแผนการดำเนินงานให้เหมาะสมอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่การกระทำที่มีลักษณะแบบครั้งต่อครั้ง หรือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะคะ แต่จะต้องทำอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องนะคะ 2 คือการคาดการณ์นะคะ การคาดการณ์เนี่ยจะเป็นการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีการคาดการณ์ไปในอนาคตถึงความต้องการด้านบุคลากรขององค์กรนะคะ ว่ามีแนวโน้มหรือทิศทางที่จะออกมาในลักษณะใดนะคะ เช่น ขนาดขององค์กรหรือกระบวนการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยโดยที่นักบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจะต้องมีความเข้าใจถึงสภาวะแวดล้อมที่มีผลต่อองค์กรทั้งในระดับมหภาคและระดับจุลภาคนะคะ ตลอดจนมีความสามารถที่จะนำความรู้และความเข้าใจนั้นเนี่ยมาประกอบวิเคราะห์ เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพื่อให้สามารถทำการพยากรณ์สถานการณ์หรือการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะซึ่งจะทำให้การดำเนินงานด้านทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ 3 คือวิธีปฏิบัตินะคะ เมื่อมีการคาดการณ์ถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วเนี่ย นักบริหารทรัพยากรมนุษย์จะต้องกำหนดวิธีการปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางให้แต่ละกิจกรรมด้านทรัพยากรมนุษย์เนี่ย ตั้งแต่การสรรหา การคัดเลือก การฝึกอบรม การธำรงรักษา จนถึงการเกษียณอายุของบุคลากรเนี่ย เพื่อให้สามารถดำเนินการได้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ขององค์กร และกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้อย่างเหมาะสมค่ะ 4 คือองค์กรและบุคลากรนะคะ นักบริหารทรัพยากรบุคคล นักบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยที่มีความสามารถจะต้องสร้างและรักษาสมดุลของทรัพยากรมนุษย์ภายในองค์กรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่ตลอดเวลานะคะ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจะเป็นเครื่องมือและแนวทางสำคัญในการสร้างหลักประกันว่าองค์กรจะมีบุคลากรที่มีคุณภาพตามที่ต้องการมาร่วมงานในปริมาณที่เหมาะสม โดยไม่เกิดสภาวะบุคลากรล้มงานหรือขาดแคลนแรงงานขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้รูปแบบการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องดูก่อนนะคะว่าหลักการบริหารของ ทรัพยากรมนุษย์เนี่ย เรามี ขั้นตอนหรือ องค์ประกอบยังไงบ้างนะคะ เฮนรี่ ฟาโยนะคะได้ ออกแบบหลักการบริหารนะคะ ซึ่งเราเรียกกันว่าแบบ POCCC นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวย่อนะคะ P ตัวแรกก็คือ planning หมายถึงการวางแผนนะคะ O ก็คือ organizing นะคะ หมายถึงการจัดการองค์กรนะคะ C ตัวแรกนะคะ C เรามี 3 ตัวเนาะ C ตัวแรกก็คือ commanding นะคะ หมายถึงการสั่งงานนะคะ C ตัวที่ 2 คือ coordinating นะคะ คือการประสานงานนะคะ และ C สุดท้ายก็คือ controlling นะคะ คือการควบคุมนะคะ นี่คือองค์ประกอบของการบริหารจัดการนะคะ ในส่วนของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ ทีนี้ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ เป็นกระบวนการที่องค์กรเนี่ยใช้ในการวางแผนแล้วก็จัดการทรัพยากรให้เหมาะสมกับกลยุทธ์แล้วก็เป้าหมายขององค์กรนะคะ เพื่อให้การดำเนินงานในระยะยาวเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถคาดการณ์ความต้องการของแรงงานในอนาคต แล้วก็ปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ โดยรูปแบบของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบหลักนะคะ คือ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ในระยะสั้น ในระยะกลาง และก็ในระยะยาวนะคะ มาดูในระยะสั้นกันก่อนนะคะ เป็นการวางแผนที่เน้นการจัดการปัญหาทรัพยากรมนุษย์ในระยะเวลาอันใกล้นะคะ ซึ่งมักจะมีการคาดการณ์ที่ 1 ปีหรือ 2 ปี เช่น การจัดหาคนให้ตรงกับความต้องการในระยะสั้น การฝึกอบรมหรือการพัฒนาพนักงานให้สามารถทำงานได้ทันทีนะคะ 2 คือการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ในระยะกลางนะคะ จะมองภาพรวมของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในระยะเวลา 2-5 ปี โดยเน้นการพัฒนาความสามารถของพนักงาน การเตรียมบุคลากรเพื่อรองรับการเติบโตหรือเปลี่ยนแปลงขององค์กรในอนาคตนะคะ และรูปแบบที่3นะคะก็คือรูปแบบการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ในระยะยาวนะคะ มุ่งเน้นการวางแผนในระยะยาว 5 ปีขึ้นไป โดยพิจารณาความต้องการทรัพยากรมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตในอนาคต การวิเคราะห์แนวโน้มในอุตสาหกรรม การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การพัฒนาและสร้างความเป็นผู้นำในองค์กรเพื่อรองรับทิศทางในอนาคตนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูความสำคัญและประโยชน์ของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ประการด้วยกัน 1. เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ สังคมมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานะคะ ในอัตราที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งเราสามารถยกตัวอย่างได้จากในอดีตที่ ตั้งแต่มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานนะคะ แล้วก็เริ่มมีอาชีพนะคะ แล้วก็ เริ่มมีการใช้เครื่องมือการเข้าสังคมต่างๆ ตลอดจนปัจจุบันที่ เรื่องของการมีเทคโนโลยีหรือ ปัญญาประดิษฐ์หรืออะไรที่เข้ามานะคะทำให้การใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงไป แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้เกิดความสะดวก นะคะมากยิ่งขึ้นนะคะสอดรับกับยุคสมัยปัจจุบันที่เรามักจะเรียกว่าปัจจุบันเป็นยุคของดิจิตอลนะคะหรือที่ทางการประกอบการเขาจะเรียกว่ายุคของ digital disruption นะคะคือการเข้ามาอย่างฉับพลันของเทคโนโลยีที่ได้เข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นว่าปัจจุบันเมื่อพูดถึงการประกอบการในยุคของ digital disruption เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยอะแยะมากมาย เนื่องจากเทคโนโลยีมันเข้ามา เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นประโยชน์ของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ในเรื่องของรองรับการเปลี่ยนแปลงจึงมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ 2 ค่ะเพื่อให้องค์กรเนี่ยมีความพร้อมนะคะเหมือนที่ผ่านมาในหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ การยอมรับ เรื่องการรองรับของการเปลี่ยนแปลงทีนี้พอเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องมีความพร้อมนะคะสำหรับการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้นนะคะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องมีการวางแผนบุคลากรเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความพร้อมนะคะซึ่ง ต้องรองรับเพื่อมัน ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายนอกจากองค์กรแล้วเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงจากภายนอกองค์กรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของโรคระบาดเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองหรือแม้แต่กระทั่งภัยพิบัติต่างๆนะคะการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรก็ยังส่งผลถึงรูปแบบในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่นองค์กรที่ มีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะย่อมส่งผลต่อความต้องการของบุคลากรในสาขาต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งรูปแบบของการผลิตที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นจำเป็นที่จะต้องเพิ่มบุคลากรหรือ ต้องการที่จะมีตำแหน่งใหม่ๆเปิดมากยิ่งขึ้นนะคะดังนี้เนี่ยการวางแผน ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่แต่ละองค์กรจะต้องมีความพร้อมเพื่อที่จะรองรับ สิ่งที่ เข้ามาในอนาคตนะคะ 3 คือเพื่อให้องค์กรเนี่ยมีแนวทางในการปฏิบัติงานนะคะการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆด้านบุคลากรทั้งหมดนะคะตั้งแต่การสรรหาการคัดเลือกการฝึกอบรมการเลื่อนตำแหน่งการโอนย้ายการให้เงินเดือนสวัสดิการต่างๆที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยตลอดจนการพ้นสภาพของ การทำงานในองค์กรนั้นๆนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันจึงนับเป็นการจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่องค์กรจะต้องมีการวางแผน ทรัพยากรมนุษย์ทั้งในระดับเฉพาะแล้วก็ระดับองค์กรมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้องค์กรเนี่ยมีแนวทางในการปฏิบัติงานที่ชัดเจนแล้วก็ไม่เกิดความสะดุดในการดำเนินกิจการนั่นเองนะคะ